และเมื่อบุคคลใด รักษาวาจาของตนให้ดี หัดกล่าวแต่วาจาที่เป็นสัตย์เป็นธรรม เป็นประโยชน์ตนและผู้อื่น วาจาอันใดที่ พูดไปแล้วมันทำให้ผู้อื่นเจ็บอกเจ็บใจก็ไม่พูดไม่ทำ พูดไปแล้วทำให้ผู้อื่นเสียทรัพย์เสียสินก็ไม่พูด พูดไปแล้วทำให้คนอื่นทะเลาะวิวาทกัน ก็ไม่พูด อย่างนี้แหละ การ กล่าววาจาดีงามนี่มันก็เกี่ยวกับการฝึกนะ เกี่ยวกับสติสัมปชัญญะด้วย บางคนน่ะ สติอ่อนแอเหลวไหล เมื่อจะพูดอะไรออกไปก็ระลึกไม่ได้ พูดไปตามอำนาจของกิเลส มันก็มักจะเป็นคำพูดที่ผิดพลาดไปเรื่อยๆ ไปกระทบกระทั่งผู้อื่นให้เป็นทุกข์เดือดร้อน ไม่ทันได้คิดให้ละเอียดถี่ถ้วนอะไร แล้วก็พูดออกไปเลย อย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นขอให้พากันสำรวมระวัง การกล่าววาจานี้ให้มากๆเลยทีเดียว เพราะวาจานี่เป็นเอก เลขเป็นโท หนังสือเป็นตรี นี่พูดถึงคุณค่าของวาจาเนี่ย นักปราชญ์ท่านยกให้เป็นเอกเลยทีเดียว นี่เป็นเอกในที่นี้ ถ้าหากว่าพูดชั่วอย่างเนี้ย มันก็เป็นเอกไปในทางชั่วนะ ถ้าพูดดีก็เป็นเอกไปในทางดี ถ้าพูดชั่วตัวก็ตายทำลายมิตร จะชอบผิดในมนุษย์เพราะพูดจา นี่คำโครงท่านกล่าวไว้อะ อย่าไปเข้าใจว่าไม่สำคัญเนอะการวาจาคำพูดนี่นะ สำคัญมากทีเดียวอะ เพราะมันส่อออกมาจากดวงจิตนู่น ถ้าจิตไม่ตั้งมั่นแล้วจิตหล่อแหละเหลวไหลแล้ว แน่นอนเลยวาจาก็เหลวไหล พูดออกไปไม่ค่อยเป็นประโยชน์ มักจะเป็นแต่โทษ บางคนเรียกว่า เมื่อมันขาดสติสัมปชัญญะแล้วตนพูดผิดออกไปแล้วไม่รู้ตัวนะ ไม่รู้ตัวอะไร สำคัญว่าตนพูดถูกอยู่ร่ำไปอย่างนี้นะ ดังนั้นแหละ การฝึกฝนจิตให้ตั้งมั่นนี่นะมันจึงเป็นสิ่งจำเป็นนะ
ขอบคุณครับที่กดติดตามช่องออมบุญแชนแนลฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องออมบุญแชนแนลเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ